การภาวนาอย่าไปยอมแพ้ อย่าไปยอมแพ้อุปสรรคอันนู้นอันนี้ ไอ้กิเลสมันตราบใดก็ตามถ้าใจของเรายังไม่ ยังไม่สัมผัสผล ยังไม่สัมผัสธรรมอย่างแท้จริง มันจะหาเรื่องมายุแย่เราให้ให้ออกจากความเพียรอยู่ตลอดเวลา
กิเลสนี่มัน
ก็นั่นแหละ
พระอาจารย์พูดเหมือนมันมันเป็นเหมือนมันเหมือนเป็นตัวร้ายในหนังเลยอะค่ะเหมือนมันมี มีตัวตนแบบ
ใช่ เราเรามาคิดดูนะ พวกเราเนี่ย พอพอไปไอ้คนที่เขาเขาไม่มีกินจริงๆอะนะ ก็หิวจนจนจะขาดใจตายเนี่ย พวกนี้เขาจะพูดถึงเรื่องความหิวนี่รุนแรงมากเลยแต่ไอ้พวกเรายังไม่ทันหิวเนี่ยเราก็กินแล้วยังไม่ทันหิวก็เราก็กินแล้วยังไม่ทันหิวเราก็กินแล้ว เราจะไม่รู้จักโทษภัยของความหิวเลย ก็เพราะเรายังไม่ทันหิวเราก็ไปป้อนมันแล้วหิวยังไม่ทันออกแสดงตัวตนเราก็ป้อนมันแล้ว ใช่ไหมคนทางโลกเนี่ยชาวโลกเราเนี่ย ไอ้กิเลสความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหาต่างๆเนี่ย มันยังไม่ทันแสดงตัวตนออกมาขบกับเราเลยเราก็ไปป้อนมันแล้ว ป้อนอาหารให้มันแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นความรุนแรงของมันหรอก ตอนนี้ผู้ที่ท่านปราบกิเลสเนี่ยท่านชักอาหารมาไม่ป้อนมาเลย นั่นแหละมันจะขบกัดมันจะต่อก็ต่อสู้กันอย่างรุนแรงเนี่ยจะเห็นเห็นความร้ายกาจของมันที่สุดเลย ไอ้พวกเราจะเห็นไรความร้ายกาจของมันยังไงก็มันมันยังไม่ทันแสดงความหิวโหยมาเราก็ไปป้อนมันแล้วอ่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นดูที่ไอ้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 ความโกรธความโลภความหลงราคะอะไรต่ออะไรก็ตามเนี่ย มันทำคนได้ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานถ้าเวลาเป็นครอบงำ อันนั้นกระทั่งสัตว์เดรัจฉานว่ามันยาบขนาดไหนมันยังทำไม่ได้แต่มนุษย์เราทำได้ทำด้วยอำนาจของกิเลส เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ต่อสู้มันเนี่ยเราจะไม่เห็นความไร้กาจของมันหรอก ถ้าเราต่อสู้แล้วเราจะเห็นความไร้กาจของมันโอ้โห มันขนาดนี้มันจึงคุมเราเนี่ยคุมสัตว์โลกมาจนนับภพนับชาติไม่ได้ เราเวียนว่ายตายเกิดเกิดตายตายเกิดแต่อยู่ใต้อำนาจของมันจนนับภพนับชาติไม่ได้ ถ้ามันไม่เก่งถ้ามันไม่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 เข้มแข็งจริงๆมันคุมสัตว์โลกมาไม่ไม่ได้ขนาดนั้น มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นในที่ที่สามารถเบิกทางมันออกมาได้นั่นแหละไอ้วิธีการต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นพระพุทธเจ้าจึงนำมาเปิดเผยต่อพวกเรา ถ้าใครเดินตามร่องรอยพระพุทธเจ้าก็สามารถที่ไปเบิกทางมันออกได้เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นไม่มีโอกาสที่จะเบิกทางมันออกได้เลยมันจะคุมสัตว์โลกอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะนั้นคิดดูที่ว่า เอ่อขนาดธรรมะท่านบอกตรงๆโจ้งๆอยู่นะ เราก็ได้ยิน เราก็ได้ได้เห็นด้วยตาเนื้อของเราแต่ ไอการปฏิบัติของเราด้วยปัญญายังไม่เข้าไม่ถึงกิเลสมันก็ยังเสกสรรปั้นแต่งให้เราไปหลงตามมันได้ ท่านบอกว่าอนิจจังอนิจจังเนี่ยมันไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงนะแต่เราก็ยังไปยึดอนิจจังพอเวลามันแสดงอนิจจังทั้งทั้งที่เราเราได้ยินว่ามันอนิจจังอนิจจังเนี่ยไม่เที่ยงเนี่ยแต่พอมันแสดงอนิจจังเราก็ยังไม่ทุกข์เห็นไหม ก็เพราะเราไปยึดมันไง ใช่ไหมถ้าเรารู้ด้วยปัญญาของเราเองว่ามันอนิจจังนี่เราจะไม่ยึดเลยพอมันแสดงอนิจจังอ๋อเท่านั้นเอง
มันรู้ค่ะแต่มันเหมือนหลงมัน
ไม่ไม่ใช่รู้มันจำ
อ๋อมันจำ
เอ อมันไม่ใช่รู้เออมันจำ <laughs> จำกับรู้เนี่ยมันต่างกันนะ
ค่ะ
ตอนนี้ไอ้จำจำจำกับรู้มันต่างกันยังไงไอ้จำเนี่ยมันสมบัติของผู้อื่นเขาไอ้รู้เนี่ยเป็นสมบัติของเราเอง ไอ้จำเหมือนกับพนักงานธนาคารเนี่ย วันหนึ่งมันมันจับเงินเนี่ยผ่านมือมันเป็นร้อยร้อยล้าน มันจะเอาไปซื้อขนมกินสักห้าบาทมันติดคุกเลย เห็นไหมแต่ถ้าตาสีตาสามันมีเงินแค่ห้าบาทมันซื้อขนมกินได้สบายเลยมันมีคุณค่าเหนือยิ่งกว่าไอ้ไอ้พวกธนาคารที่กำเงินเป็นล้านล้านอีกใช่ไหม เรารู้เนี่ยปฏิบัติแล้วเรารู้แม้แต่นิดเดียวยังมีคุณค่ามากกว่าที่เราจำได้มากมายไกลกอง เช่นว่าเราจำได้ว่าสมาธิคือความตั้งมั่น ใช่ไหมหรือความสงบแต่จิตของเราก็ยังฟุ้งซ่านอยู่เห็นไหม จิตของเราก็ยังหวั่นไหวอยู่ทั้งๆที่เราจำได้ว่าสมาธิคือความตั้งมั่นแต่จิตของเรายังหวั่นไหวอยู่ แต่ถ้าเราปฏิบัติเข้าไปอ๋อรู้อ๋อนี่สมาธิมันแบบนี้เห็นไหมมั่นคงเลยนะ
เพราะว่าตั้งแต่ห้าวันมานี้ตั้งแต่นั่งสมาธิมาในชีวิตห้าวันมานี้ไม่เคย เลยเชื่อแล้วที่ว่าไม่มีความสุขไหนที่เท่าความสงบ
อืม
เพราะขนาดนิดเดียวเสี้ยวหนึ่งนี่ มันสุขกว่านั่งอยู่ในผับนั่งอยู่ในเธคนั่งฟังเพลง
อืม ก็น่ะ ไอ้ไอ้สิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราเราหลงทำให้เราฟุ้งเฟ้อทำให้เราเพลินเพลินไปแบบขาดสติเพลินออกไปข้างนอก เพลินพอเพลินออกไปข้างนอกเนี่ยพอมันหมดไอ้ความเพลินนั้นน่ะนะเราก็กลับมาทุกข์อย่างเก่า ทุกข์อย่างเก่าเราเลยยังต้องเป็นข้าทาสของไอ้ของความเพลินอีกเพื่อหาอาหารมาป้อนมันอีก เราจะต้องไปเหน็ดเหนื่อยเมื่อหิวเพื่อเพื่อหาหาสิ่งต่างๆมาป้อนให้ได้ความเพลินอย่างนั้นอีก แล้วเรายังต้องเป็นเป็นเป็นทาสของความทุกข์นั้นอีกมันก็เลยไปสองอย่างสามอย่างเพิ่มโทษจะมาเพิ่มภาระมากขึ้นมามาก เพราะฉะนั้นชาวโลกเนี่ยชาวโลกวิธีการแก้ทุกข์เนี่ย เขาไม่ได้แก้ที่ที่ตัวเหตุ ตัวเหตุมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ใจใช่ไหมแต่ชาวโลกแก้โดยการทำให้ลืมไปลืมไอ้ตัวทุกข์ไปใช่ไหมเพลินออกไปตามรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส เพลินออกไปอันนั้นเพลินออกไปมันก็เหมือนกับลืมอันนี้ใช่ไหมแต่ไอ้การเพลินอยู่มันเราเพลินอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าไม่ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็หยุดความเพลินแล้วหยุดความเพลินมันก็มา จมอยู่ในกองทุกข์อย่างเก่าใช่ไหม ตอนนี้เราก็ต้องหาอาหารมาป้อนไอ้ความเพลินให้เพื่อให้ได้ความเพลินอย่างนั้นอีก แต่ทุกข์อันนั้นก็ไม่ได้หมดไปนี่ แต่ว่าธรรมะเนี่ยทุกข์อยู่ตรงไหน ท่านล้วงเข้าไปหาตรงนั้นเนี่ย ล้วงเข้าไปหาที่ตัวตัวตัวทุกข์อยู่นั่นแหละ แล้วก็หาไอ้ตัวต้นเหตุของตัวทุกข์นั้น ไอ้ตัวตัวตัวเหตุที่ให้เกิดทุกข์ตัวนั้นน่ะ นะ ตอนนี้เหตุให้เกิดทุกข์ก็มันมันก่อนเนี่ยไอ้ไอ้กิเลสกิเลสเริ่มต้นขึ้นมาคืออวิชชาความไม่รู้นะ ไอ้ความไม่รู้พอไม่รู้ปุ๊บไอ้กิเลสก็เสกสรรปั้นแต่งเนี่ยอะไรต่ออะไรไปเราก็ไปยึดมั่นถือมั่นตามที่มันเสกสรรปั้นแต่งใช่ไหม พอเราไปยึดมั่นถือมั่นพอยึดมั่นถือมั่นแล้วมันไม่เป็นไปดังที่เรายึดเราก็เป็นทุกข์ ทั้งทั้งที่สภาพความเป็นจริงเนี่ย มันก็แสดงตัวเราก็ยังเป็นทุกข์กับความเป็นจริง นะแต่ถ้าเราไม่ยึดอ่ะ เราไม่ยึดเราไม่ทุกข์ใช่ไหมตอนนี้เราทุกข์เนี่ยเอาสมมุติว่าเอาความตายเนี่ย เราบอกว่าที่เราทุกข์เนี่ย เพราะความตายเอาสมมุติเราจะสมมุติง่ายๆ คนตายเนี่ยนะ คนตายนั่นเนี่ย เนี่ยเขาตายอยู่ทั่วทั่วทุกคนทุกแห่งทุกเวลาใช่ไหมแต่เราเฉยๆเราไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย ไอ้คนเนี่ยตายกันทั่วทั่วทั่วทุกคนทุกแห่งเนี่ย แต่ถ้าคนนั้นเนี่ยเรายึดว่าเป็นญาติเราเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่ได้ ตายเนี่ยเราเป็นทุกข์ใช่ไหม เพียงแค่ยึดไอ้ความจริงมันไม่ได้ไม่ได้ทุกข์เพราะตายนะถ้าตายคนอื่นตายเราก็ต้องทุกข์ แต่นี่ทำไมคนอื่นตายเราไม่ทุกข์เพราะเราไม่ได้ยึดใช่ไหมเราไม่ได้ยึดว่าเป็นญาติเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นอะไรต่ออะไรของเราเขาตายเราก็ยังไม่ไม่ทุกข์แต่นี่พอเรายึดปุ๊บเราจึงทุกข์เพราะนั้นทุกข์เพราะอุปทานความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ทุกข์เพราะเพราะตายนะ คนเราเนี่ยเป็นที่เป็นทุกข์เพราะอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ตอนนี้ไอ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 ้อุปทานความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันจะหลุดไปเพราะเราได้เข้าไปถึงความเป็นจริง พอพิจารณาได้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยมันมันเป็นเช่นนั้นเองเนี่ย อุปทานมันก็ถอนถอนตัวออกมาเมื่อมายึดแล้วความเป็นจริงมันแสดงออกมาแล้วก็อ๋ออ๋อเราเป็นเพียงผู้รู้เท่านั้นเองรู้ตามสภาพความเป็นจริงมันไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นไอ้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 สิ่งที่เราจะไปแก้ทุกข์ได้ก็ด้วยปัญญาของเรานั่นแหละใช่ไหม ตอนนี้ปัญญาของเราเนี่ยปัญญาของเราที่อยากไปพิจารณาเห็นมันชัดเจนเนี่ยจิตของเราต้องมีความตั้งมั่นแล้วก่อนจิตของเราจะมีความตั้งมั่นเพราะจิตมีความสงบใช่ไหมบรรการพิจารณาของเราจึงมีความชัดเจน แต่ถ้าจิตมันไม่สงบเลยนะ การพิจารณาของเราไม่ไม่ไม่ชัดเจนเหมือนกับคนเราวิ่งวิ่งอยู่ในถนนหนทางเนี่ย ในขณะที่เราวิ่งเรามองอะไรมันจะชัดเจนได้ยังไงมันไม่ชัดเจนแต่ถ้าเราหยุดวิ่งแล้วเรามองมันก็ชัดเจนใช่ไหมจิตที่มันแส่สายยุ่งเหยิงไปกับอารมณ์เรื่องราวมันพิจารณาอะไรก็ไม่ชัดเจนมันไม่ไม่ไม่แยบคายไม่จดจ่อ แต่ถ้าเราหยุดจิตของเราได้เนี่ยคือทำความสงบได้พอจิตมีความสงบปุ๊บมันมีความตั้งมั่นคือสมาธิมีความตั้งมั่นมันไม่ไม่วิ่งวุ่นไปกับไปกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆพิจารณาอะไรก็มันก็มันก็ชัดเจนใช่ไหม ตอนนี้ว่าทำไมว่าคำว่านัตถิสันติปรังสุขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีเนี่ย พอไอ้ความสงบมันปรากฏขึ้นมาปุ๊บมันเราเราอยากเข้าสู่ความสงบปุ๊บเราจึงสัมผัสกับความความความสุขก็เพราะว่า ไอ้ที่เรามันทุกข์อ่ะมันทุกข์เพราะกิเลส กิเลสที่มัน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 เผาลนอยู่ภายในจิตในใจของเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไอ้นี่อันเนี้ยเราจึงเราจึงมีแต่ความทุกข์ความเศร้าหมองความขุ่นมัวความอะไรต่ออะไรสะสมปนเปไปเรื่อยเรื่อยไปเนี่ย แล้วพอเราทำความสงบปุ๊บเนี่ยไอ้ความสงบแค่ความสงบจากสมาธินะความสงบจากสมาธิท่านเปรียบเหมือนกับเอาก้อนหินไปทับหญ้า เอาก้อนหินไปทับหญ้าขณะที่ที่ก้อนหินมันทับหญ้าไว้เนี่ยหญ้ามันก็ไม่สามารถงอกเงยขึ้นมาได้ใช่ไหมล่ะแต่ไม่ใช่หญ้าตายนะ หญ้ามันไม่สามารถงอกเงยขึ้นมาได้ สมาธิเหมือนกันพอจิตมันสงบปุ๊บเนี่ยเป็นสมาธิเออสงบเนี่ยกิเลสไม่ไม่สามารถแสดงตัวตนออกมาได้ เรายังสัมผัสกับความสุขขนาด เป็นอัศจรรย์ขนาดนั้น เนี่ยแล้วไอ้หินเนี่ยที่ทับหญ้าเนี่ยหญ้ามันไม่งอกเงยแต่ถ้าเราถากหญ้าออกคือแต่แต่หินมันทับหญ้าเนี่ยพอเรายกหินออกหญ้างอกเงยขึ้นมาได้แต่ถ้าเราถากหญ้าออกเนี่ยขุดหญ้าออกหญ้าไม่งอกเงยขึ้นมาเลยใช่ไหม ไอ้สมาธิเหมือนกันสมาธิมันเป็นตัวกดทับกิเลสไว้เท่านั้นเองมันไม่ไม่ใช่ขุดรากถอนโคนกิเลสนะ มัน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 กดทับกิเลสไว้ไม่ไม่ให้กิเลสแสดงตัวตนออกมา เรายังไปสัมผัสกับความสุขอัศจรรย์อย่างนั้นแล้วถ้าหากเราถอดถอนถอดถอนกิเลสออกมาได้หมดสิ้นมันจะสุขขนาดไหนเนี่ยไอการถอดถอนกิเลสออกมาได้ด้วยปัญญาของเรา เนี่ยที่เราจะต้องหมั่นพิจารณาตามสภาพความเป็นจริงของมัน เพราะฉะนั้นไอ้บางทีโลกเราเนี่ยมันไอ้กิเลสมันเสกสรรปั้นแต่งไปเนี่ย ไอ้ที่ที่ที่ทำท่านว่ากิเลสนะแต่ แต่กิเลสมันก็เสกสรรปั้นแต่งไม่ให้เราเห็นเป็นกิเลส มันก็เลยยินดีพอใจอยู่นั่นแหละ พอกิเลสมันมันมันเสกสรรปั้นแต่งปุ๊บพวกเราวิ่งตามมันก็เนี่ยแหละมันก็มันก็อุปทานยึดมั่นถือมั่นไปเรื่อยยึดไปเรื่อยยึดไปเรื่อยเลย ยึดอะไรก็ทุกข์เพราะอันนั้นยึดอะไรก็เพราะทุกข์เพราะอันนั้น เพราะว่ายึดว่าตั้งแต่ยึดว่าอัตตาตัวตนเนี่ยยึดว่าตัวเราปุ๊บเนี่ยเราก็ทุกข์เพราะตัวนี้ใช่ไหมยึดว่าของเราเราก็ทุกข์เพราะว่าไอ้ของเราเนี่ยแหละ ยึดอะไรก็ทุกข์เพราะอันนั้นยึดอะไรก็ทุกข์เพราะอันนั้นเนี่ย ท่านจึงบอกว่าให้พิจารณามาว่าอัตตาตัวตนเนี่ยว่าตัวเราอะไรเป็นตัวเราเนี่ย ไหนไอ้ตัวเราผมนี่เหรอเป็นตัวเราแต่ละส่วนแต่ละส่วนแยกออกไปสิ
ธาตุ
เนี่ย
ก็เลยไปเรื่องธาตุหน่อย
ใช่ธาตุสี่รวมแล้วคือเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มันมารวมกันอยู่ด้วยเหตุด้วยปัจจัยรวมอยู่ชั่วระยะหนึ่งอย่างเก่งก็ไม่เกินร้อยปีอาศัยธาตุรู้เข้าไปสิงสู่อยู่ ก็สมมุติว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นคนเป็นอะไรในเขียวในแดงอะไรต่ออะไรไปเรื่อย
ก็อาจารย์หนูน่ะพยายามทำความเข้าใจเรื่องเรื่องธาตุกับขันธ์นะคะ
อืม
ยังไม่ค่อยเข้าใจมีวิธีง่ายๆที่จะเข้าใจไหมคะ
คือ ไอ้ ไอ้กายจิตเนี่ยนะท่านแบ่งมาเป็นกองกอง แบ่งมาเป็นกองกองนะ แบ่งมากองกองไอ้ที่เนี่ยไอ้ที่เราเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยนะ ท่านแบ่งออกมาเป็นกองกองได้ห้ากอง เรียกว่าขันธ์ห้านะ รูป นะขันธ์ห้าเนี่ยห้ากองรูปก็คือตัวเราเนี่ยที่เราจับต้องได้ นะรูปเนี่ยเวทนา เวทนาก็คือความสุขความทุกข์นะเวทนาสัญญาสัญญาก็คือความทรงจำได้หมายรู้นะสังขารความนึกคิดปรุงแต่ง วิญญาณความรับทราบ ความรับรู้เนี่ย เนี่ยไอ้ห้ากองเนี่ย ไอ้ห้ากองเนี่ยที่แบ่งออกมาห้ากองไอ้เราเข้าไปยึดว่าห้ากองเนี่ยเป็นเรา เนี่ยเราเข้าไปยึดแล้วว่าไอ้ห้ากองเนี่ยเป็นเรา พอเราไปยึดห้ากองนี้ว่าเป็นเราเราก็ต้องการให้มันเป็นไปดังที่เราต้องการ พอมันไม่เป็นไปดังที่เราต้องการเราก็เป็นทุกข์ใช่ไหมแต่ไอ้ห้ากองเนี่ยมันไม่ได้ว่ามันเป็นเรา มันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เช่นว่าเราว่ากายเนี่ยเป็นเป็นกายเรา รูปเนี่ยเป็นเป็นรูปเราเราก็ต้องการให้มันเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างนี้เราไม่ต้องการให้มันแก่เราไม่ต้องการให้มันเจ็บ พอมันแก่เราก็เป็นทุกข์แล้วพอมันเจ็บเราก็เป็นทุกข์แล้ว มันไม่ฟังเรามันเคยเป็นยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นน่ะใช่ไหมล่ะ เวทนาแบบเนี้ย เวทนาความสุขความทุกข์แบบนี้ไอเราต้องการต้องการ ไม่ต้องการให้มันทุกข์ใช่ไหม แต่มันเป็นทุกข์ เราก็เป็นทุกข์แหละใช่ไหมล่ะ ไอ้สัญสัญญาเราต้องการให้มันจำได้แบบเนี้ยอยู่ตลอดพอมันจำมันมันไม่ไม่ได้มันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงเราก็ไปทุกข์เนี่ย คือมันก็แปรเปลี่ยนของมันไปตามเรื่องตามราวของมันน่ะมันไม่เข้าใจว่ามันเป็นเราหรือหรือไม่เป็นเราแต่มันเป็นอย่างไรมันก็เป็นอยู่อย่างนั้น เนี่ยขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นของมันอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยเราจึงทุกข์เพราะขันธ์ห้าเนี่ย ทุกข์เพราะขันธ์ห้าถ้าหากเราไม่ยึดเลยเนี่ย ถ้าเราไม่ยึดขันธ์ห้านะถ้าถ้าหากเราอะเราพิจารณาเห็นชัดเจนแล้วว่าขันธ์ห้าเนี่ยนะ มันเป็นอาการอันหนึ่งเท่านั้นมันไม่ใช่เรา พอเรารู้ว่าเราไม่ใช่เราเนี่ยเราถอนอุปทานออกมา ถอนอุปทานออกมาตอนนี้เราเกี่ยวข้องกับขันธ์ห้านี่มีแต่หน้าที่เท่านั้นภาระหะเวปจักขันธาแบกรับเป็นภาระของมันเยียวยามันไปตามเรื่องตามเราแต่เราไม่ทุกข์เพราะมันนี่ เช่นว่าเราเรากินข้าว เรากินข้าวเราอาบน้ำเราแต่งเราใส่เสื้อผ้าเรายืนเดินนั่งนอนอะไรต่ออะไรเราไม่ได้ไม่ได้ทุกข์เพราะมัน เราทำเป็นไปตามหน้าที่เท่านั้นเองที่มันยังเกี่ยวเนื่องกันตามสมมุติเท่านั้นเองนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยที่ท่านให้พิจารณาเนี่ย ตอนนี้การพิจารณาเนี่ยการพิจารณาถ้าพิจารณารูปเนี่ย พิจารณารูปเนี่ยคิดคิดดูตามสภาพความเป็นจริงมัน จะหนักไปในทางอสุภะ นะดูรูปเนี่ยดูกายเนี่ยให้ดูเป็นเป็นอสุภะคือความเป็นปฏิกูล ความเป็นปฏิกูลความความน่าขยะแขยงน่าสะอิดสะเอียนเนี่ย เรายิ่งดูให้มันมันคือพูดง่ายๆว่าการดูของเราเนี่ยเหมือนเหมือนกับจินตนาการ นะ เราอาจจะจินตนาการตามที่อย่างที่ว่าเราเคยเคยเห็นอาจจะเคยเห็นศพมาเราก็จินตนาการไปอย่างนั้นก็ได้ หรือเราแต่เราเราจะกำหนดดูตามสภาพความเป็นจริงของมันเนี่ยเหมือนกับว่าเอ้ารูปร่างกายเนี่ยมันก็หนังห่อหุ้มบางๆไว้ลองลองลอกหนังมันออกคนเราไม่มีหนังดูสิไม่มีหนังห่อหุ้มไว้มันเป็นยังไงเนี่ยเราก็กำหนดดูมันแบบนี้ ดูยิ่งมากเท่าไหร่ดูยิ่งบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมันก็ยิ่งจะค่อยๆชำนาญในการดู ชำนาญในการคิดพิจารณาไปเรื่อยมันก็ละเอียดเข้าไปเรื่อยละเอียดเข้าไปเรื่อย จนกระทั่งว่ามันละเอียดจนกระทั่งว่ามันคล่องแคล่วในการคิดในการดู พอคล่องแคล่วเรื่อยไปมันชัดเจนเรื่อยเรื่อยเรื่อยต่อไปเนี่ยจิตมันยอมรับยอมรับเหตุผลที่เราเข้าไปคิดพิจารณาเนี่ย ว่าเออมันเป็นอสุภะจริงเนี่ยเอาพอมันเป็นอสุภะจริงมันยอมรับในสภาพความเป็นอสุภะจริงสุภะที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นในความสวยงามมันก็หลุดออกไป ใช่ไหม พอมันหลุดออกไปตอนนี้มันเหลือแต่อสุภะแต่นั้นมันก็เข้ามาหาจิตแล้ว เข้ามาหาจิตเข้ามาหาจิตว่าตัวนะไอ้ไอ้ไอ้ตัวจริงๆแล้วอะไรมันเป็นอสุภะเป็นสุภะจริงๆแล้วก็คือจิตมันไปเสกสรรปั้นแต่งเองใช่ไหม ไอ้ร่างกายมันเป็นเช่นนั้นเองของมันเนี่ยแหละมันไม่เป็นทั้งสุภะไม่เป็นทั้งอสุภะแต่จิตเนี่ยไปไปสมมุติเขาแล้วก็ไปยึดสมมุติอันนั้นเท่านั้นเอง เนี่ยพิจารณาเนี่ยให้เราไปพิจารณาให้ให้ให้มากให้ยิ่งเด้อ มันจะค่อยๆชัดเจนไปเรื่อยเราว่าโอ้ฉันพิจารณามาสิบครั้งยี่สิบครั้งมาพิจารณามาเป็นเป็นปีแล้วก็ยังไม่เห็นมันละถอนได้อย่าไปคาดหมายอย่างนั้นขอให้พิจารณาลงไปเรื่อยเหมือนกับเรากินข้าวไม่ต้องไปนับคำหรอกขอให้กินลงไปเรื่อยๆอิ่มแล้วมันรู้เอง นะเป็นอย่างนั้นต้องต้องกินเข้าไปเรื่อยๆนะ ส่วนถ้าถ้าอีกสี่ขันธ์เนี่ย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราจะพิจารณาหนักไปในทางอนิจจังมันไม่เที่ยง มันเกิดดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ ของมันอยู่อย่างนั้นเนี่ยเราพิจารณาเห็นมันเห็นเห็นเห็นเป็นอนิจจังเนี่ย พอเห็นเป็นอนิจจังแล้วอนิจจังมันเป็นเราเหรอ เนี่ยมันก็เข้ามาเปรียบเทียบได้เราเป็นเพียงเข้าไปรู้อาการของเขาเท่านั้นนี่ไม่ใช่เราเนี่ย คือหมายความว่าห้ากองเนี่ยห้ากองเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งอาศัยเราเนี่ยคือจิตผู้รู้เนี่ยเข้าไปเข้าไปเกี่ยวข้อง ก็เลยยึดห้ากองอันนี้เป็นเป็นเราเอง จริงๆแล้วจิตมันเป็นเพียงผู้รู้เท่านั้นเองอาศัยเขารู้เขาเท่านั้นเอง อันนี้ก็ต้องอาศัยเนี่ยแหละอาศัยความภาคความเพียรของเราเนี่ยมันจะค่อยๆซึมซับไปเอง จะให้มันรู้ชัดเจนทีเดียวมันไม่ได้ไอ้กิเลสมันเสกสรรปั้นแต่งมันเสกสรรปั้นแต่งจนโอ้โหมันมันมันไม่ไม่ธรรมดา เมื่อ เมื่อวานเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์ อ่านหนังสือพิมพ์มาหนึ่ง สามีภรรยา สามีภรรยาไอ้มันอยู่ด้วยกันก็มีมีลูกอยู่สองคน มีลูกอยู่สองคนตอนนี้ไอ้พอไปมาก็มันก็เลิกกัน เลิกกันไอ้สามีก็ตามง้ออยู่เรื่อยง้ออยู่เรื่อย มาวันนั้นไอ้สามีก็ตามง้อไอ้ภรรยาก็ ขี่รถเครื่อง ขี่รถเครื่องกับน้าสาวนะไอ้สามีตามง้องององอไอ้ภรรยาไม่ยอมเอาน้ำกรดสาด สาดทั้งทั้งทั้งถังเลยถังสีอ่ะวิ่งไปเอาไอ้ไอ้น้ำกรดอยู่ในอยู่ในอยู่ในรถอ่ะ สาด ลาดลงไป ถูกทั้งทั้งนาทั้งทั้งทั้งภรรยาเนี่ย เนื้ออะไรต่ออะไรเละไปถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ไอ้โคม่า เนี่ย เรามาพิจารณาดูนะ เรามาพิจารณาเนี่ยไอ้คำว่ารักเนี่ย คำว่ารักเนี่ยถ้าทางโลกเนี่ยโอ้โหดีเหลือเกินใช่ไหม ไอ้รักเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเป็นตัวสุขใช่ไหม รักเนี่ยคนยินดีพอใจที่จะรักยินดีพอใจที่จะมีให้มีคนรักใช่ไหม แต่ทางธรรมมองแล้วไอ้รักเนี่ย คือกิเลส นะรักเนี่ยมันทำให้คนเห็นแก่ตัว ใช่ไหม ถ้ารักจริงๆถ้ามันเป็นธรรมจริงๆมันจะไปฆ่าไปล่าน้ำกรดกันได้ยังไงไอ้ก็เพราะมันรักมันมันทำให้เห็นแก่ตัวมันต้องเป็นของกูกูต้องเป็นอะไรอะไรแบบนี้มันก็มีแต่กูกูเท่านั้นแหละมันจึงทำลายได้ใช่ไหม แต่ฝ่ายธรรมนะฝ่ายธรรมเนี่ยตรงข้ามกับคำว่ารักเนี่ยคือเมตตาใช่ไหม ถ้าเมตตาเนี่ยคือธรรม เมตตามีแต่ความปรารถนาดี นะ ยิ่งไอ้คนที่เราเมตตาเขายิ่งได้ดิบได้ดียิ่งมีความสุขขนาดไหนเราก็ยิ่งมุทิตาคือพอยินดีกับเขานี่จึงเป็นธรรมเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นโลกเราเนี่ยไอ้ไอ้กิเลสไอ้ไอ้โลกเรา มันจึงถูกไอ้กิเลสมันเสกสรรปั้นแต่งโอ้โหมันเสกสรรปั้นแต่งมองไม่เห็นโทษมันเลยใช่ไหมล่ะ ก็ยังยินดีพอใจอ่ะพอใจรักเนี่ยพอใจรักและพอใจให้เขารักเห็นไหม เนี่ยจึงว่าไอ้กิเลสมัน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 ฉลาดขนาดไหนถ้ามันฉลาดไม่ฉลาดโอ้โหมันครองโลกมาไม่ได้ นับภพนับชาติอย่างนี้หรอก คนเราก็ยังยังวิ่งหาความรักอยู่ใช่ไหม ทั้งทั้งเห็นว่ามันมันเป็นโทษเป็นภัยก็ยังต้องการรัก เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเรามาพิจารณาให้ให้ดีแต่ถ้าไม่พิจารณาพิจารณาแล้วเนี่ยมันก็ไอ้รักเป็นของดีใช่ไหม แต่เรามาพิจารณาแล้วรักเนี่ยคือกิเลส หลวงปู่มั่นท่านยังบอกว่ารักรักคือสมุทัยนะเมตตาคือคือมรรค เห็นไหม เป็นอย่างนั้นนี่ แต่ชาวโลกก็ยังยินดีพอใจที่จะรักยินดีพอใจที่จะวิ่งหาความรักยังยินดีพอใจที่จะจะให้เขารักแบบนั้นแหละ ถ้ารักนะถ้ามันเป็นธรรมมันทำลายกันไม่ได้หรอก ลองถ้าเป็นธรรมเนี่ยทำเร็วตรงในคาบคือเมตตาเนี่ยไหมเมตตานี่ไม่มีการทำลายเลยมีแต่มุทิตาพอยินดีเท่านั้นเองใช่ไหม เนี่ยจึงว่าโอ้กิเลสมันไม่ใช่ไม่ใช่ของธรรมดาธรรมดาจะบอกว่าถ้าเราไปฟังผู้ที่ท่านปฏิบัติธรรมนี่ท่านปฏิบัติธรรมท่านต่อสู้กับกิเลสท่านพูดถึงเรื่องกิเลสโอ้โหมันร้ายกาจมันมันไม่ธรรมดาอะไรต่ออะไรเนี่ย แต่ชาวโลกเลยว่ากิเลสก็ไม่เห็นมันรุนแรงอะไรก็มันจะรุนแรงได้ยังไงมันยังไม่ทันหิวเอาข้าวไปป้อนมันแล้ว <laughs> เราจะไปเห็นโทษของความหิวได้ยังไงลองไม่กินนะลองไม่ได้กินสักสิบวันดูเดี๋ยวมันความหิวขนาดไหนมันบีบคั้นเราขนาดไหน จึงบอกไม่ธรรมดาเนี่ยแล้ว